ทำด้วยนะคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นบัตรคนละครึ่งนะคะ แล้วก็เป๋าตุงเป๋าตังนะคะ นี่เรามีบัตรสวัสดิการเดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ ว่าจะได้ไหมเนาะ อันนี้ขนมโคกเนาะ เอ่อ อันนี้ ยังไม่เคยทำเหมือนกัน อันนี้ได้ไหมคะ
อืม สวัสดิการนี่สวัสดิการ
เขาบอกให้ อ๋อสแกน สแกนก่อนใช่ไหมคะ สแกน
เอาเอาดูสิเอาดูสิ
ตัวสแกน แบบนี้เราก็วางเนาะไหนเข้าตรงไหนคะ สแกนได้ไหมเอ่ย แบ็กกลับ
มันมีแต่นี้อันนี้พร้อมเพย์นี่พร้อมเพย์
เอ่อ พร้อมเพย์
พร้อมเพย์เราชนะคนละครึ่ง
เราชนะ
อันนี้มาสวัสดิการ
มา สวัสดิการมีรายการวันนี้อะไรอีกเนี่ยดูก่อนสิ ไม่มี
ไม่มี
หนูก็ยังไม่เคยทำเด้อ
เออเราชนะ
เป๋าตังนี่ไงบัตรสวัสดิการอยู่ตรงนี้ไงนี่เราก็จิ้มเข้าไป
เอาเลยใช่ไหม เข้ายัง
จิ้มใหม่สิคะ เออ จิ้มเสร็จแล้วก็อนุญาตเนาะ
อ่ะอนุญาต
อืม
อนุญาตอีก
อนุญาตอีก ค่ะ แล้วก็มาที่บัตรค่ะทีนี้ อ่า นี่มาที่บัตรเนาะวิเหลือตั้งสี่ร้อยบาทหนึ่งนะคะโอ้ยมีเงินเฉยเลยดูสิ เดี๋ยววันนี้จะเหมาขนมครกเนาะ เอา เอาเท่าไหร่ดีคะ
ยี่สิบ
เออเอาลอง
เอายี่สิบนะ
เอาลองยี่สิบก่อนก็ได้ยี่สิบบาทนะคะ
ยี่สิบบาทเนาะ ยี่สิบบาท
ลองดู
ยี่สิบบาท ถัดไป
ไป ถัดไป
อ่ายี่สิบบาท
เออมันจะมีให้ใส่รหัสเพื่อยืนยัน แล้วก็สแกนใบหน้าของดาวเป็นสแกนใบหน้าจำรหัสไม่ได้ นี่เข้าตรงนี้ อ่า มาสแกนใบหน้าดาวค่ะ ถ่ายหน้าดาวค่ะ ถ่ายหน้า ไม่ต้องแบ็คไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้หน้าตัวเองนี่นะต้องหันมาทางนี้ ต้องหันมาหาหน้าหนู เห็นไหมคะ
โอเค
มันต้องหลับตาด้วยใช่ไหมเข้าไหมคะ
มันยังไม่ได้เนี่ยกรุณาขยับเข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ กระพริบตา รอสักครู่ บอกรอสักครู่
เข้าไหมเอ่ย
กำลังดำเนินการตรวจสอบข้อมูล
ไหน
โอเค
วิได้เฉยเลยยี่สิบบาทหรือสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะคะ
ได้แล้ว ได้แล้วกลับไหม กลับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออ๋อได้แล้วบันทึกเนาะไม่ต้องบันทงบันทึกก็ได้เหรอที่จริงนะกลับเลยก็ได้กลับหน้าหลัก
กลับไหม อ่า อ่า กลับ กลับหน้าหลัก
แล้วเข้าไปเช็คเงินเช็คยอดนี่ไงยี่สิบบาทเข้าแล้วนะคะ
อ้าว
ทดสอบนะคะอ่า
ครั้งแรกใช่ไหมนี่ อันนี้ก็ครั้งแรกเด้อนี่ที่ได้บัตรรับบัตรนี้มาเออ
จริงเหรอโอ้สุดยอดเลยค่ะลองทำดูเราเออ
มีนี่แหละคนละครึ่งกับ กับชนะ
ค่ะ มีคนมาใช้เยอะไหมคะ
กับ กับพร้อมเพย์
มีคนมาใช้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
วิเยอะเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวเราหาอะไรมาซื้อมีมีอะไรขายบ้างคะแม่ค้าขายไหมคะ
อันนี้ครั้งแรก แม่ค้าไหวเหรอคะ
<laughs> อ่า เดี๋ยวเอาขนมครกก่อนเนาะ